คุณผู้ชมสมาร์ทโฟนวันนี้กล่องสวยจริง ๆ ครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ อยากจะบอกว่ารีวิววันนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่ราคาสุดช็อก ที่ราคา อ้าว บอกเลยเหรอ บอกเลย 3,990 บาทตาตาโอ้โห 4,000 มีทอน คุณฟังไม่ผิดละครับ สมาร์ทโฟนที่เราจะรีวิวครบ จบที่แบไต๋วันนี้มีราคาเท่านี้จริง ๆ ถ้าใครเห็นคำใหญ่ ๆ ของเรานะครับ ที่โปรโมทอย่างตระหง่านไว้หน้าทางด่วนบางนาท่าเรือ รีวิวครบจบที่แบไต๋โดยมากแล้วเราจบกับรุ่น flagship ราคาหมื่นขึ้นหรือหลาย ๆ หมื่นในปีนี้ มือถือมีราคาถีบตัวขึ้นจากชิป 5G นะครับ ฉะนั้นวันนี้ครับเพื่อทำให้คุณผู้ชมเป็นไปได้กับมือถือราคาเบามาก ๆ แต่ยังคงเป็นรุ่นท็อปของซีรีส์นี้เลย Spark 6 จากแบรนด์ใหม่ที่ชื่อว่า TECNO Mobile Thailand 5 ฟังแบบนี้แล้วนะครับ อาจจะบอกว่าไม่คุ้นหูเป็นแบรนด์ใหม่เอี่ยมหรือเปล่า ก็ต้องยอมรับว่าปีก่อน มีการเปิดตัวแบรนด์นี้เกิดขึ้นแล้ว ก็มาในการแบไต๋เคยไปร่วมงานเปิดตัว TECNO Mobile Phantom 9 นะครับ ที่ประเทศอินเดีย โอ้โห แหล่งขายดีของเขาเลย แต่มือถือนี้แน่นอน Made in China ผลิตจากแผ่นดินใหญ่ของจีนนี่แหละครับ มีตลาดอย่างใหญ่ในเอเชียใต้ และกำลังขยายไปที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมารู้จักแบรนด์นี้มากขึ้นจากผลของงานในรุ่น Spark 6 เราเริ่มแกะกันเลยดีกว่า TECNO Mobile Spark 6 ตัวนี้นะครับแหมต้องยอมรับว่ากล่องที่อลังการงานสร้างนี้นะครับเป็นกล่องส่งสื่อนะครับ กล่าวคือส่งให้สื่อมวลชน เพื่อจะโชว์เนี่ยครับเขาเรียกว่า value หรือคุณค่าใหม่ทั้ง 6 ประการที่อัปเกรดเพิ่มเติมขึ้นมาจากรุ่นเดิม คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมไปซื้อ TECNO Mobile Spark 6 ตามท้องตลาดทั่วไป จะเจอกล่องไซส์ปกติแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ออกแบบมาสวยดี เดี๋ยวค่อยดู แต่จะบอกว่าที่ทำคอนเซปต์นี้มานะครับ น่าสนใจทั้งสิ้น นี่ฮะ คอนเซปต์แรกก็คือมีที่ปัดแก้ม อันนี้เขาจะสื่อว่าอะไร มือถือนี้คุณทำวิดีโอคอลได้โดยไม่ต้องแต่งหน้าครับ ว้าว เพราะว่ามันจะปรับแต่งกล้องหน้าให้หน้าคุณสดใสทันที แล้วก็ยังจะมีนี่ครับ สิ่งที่ทำมาเป็นแว่นขยายตรงนี้ เพื่อจะสื่อสารง่ายๆนะครับ เพื่อจะบอกว่าจอ 6.8 นิ้วใหญ่เต็มตา ว้าว 3,990 เนี่ยนะ แล้วก็นี่ครับ สิ่งที่เพิ่มมาก็คือ bigger than a piggy bank เติมเพิ่มหน่วยความจำได้ ตัว ROM เนี่ยมา 64 บวก SD card micro SD เนี่ยใส่เพิ่มเข้าไปอีก 128 กิกเลยทีเดียว แล้วก็ปิดท้ายนะครับ sharing fun is making fun นี่ครับ มี HiPod H2 หูฟัง True Wireless นะครับ แบรนด์ของตัวเขาเองเนี่ยมาด้วยก็ต้องยอมรับว่าหูฟังนี้สามารถจะไปเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน TECNO Mobile เครื่องเดียวต่อออก 4 หูฟัง โอ้โห แชร์เพลงกัน 4 คนมันกันเลยทีเดียว เป็นคอนเซปต์ที่ฟังดูแล้วดีนะครับ เอาละคอนเซปต์น่าเลื่อมใสแบบนี้เรามาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่า Artwork สีจัดจ้านดีนะครับ นี่ด้านในตัวพลาสติกคลุมเครื่องก็ paint สีมาด้วยคุณผู้ชมครับอ่ะมาดูเรื่องวัสดุรอบเครื่องกันก่อนนะครับ ก็ต้องว่ากันตรงๆเลยนี่ฮะ เป็นเปิดเครื่องเลยนะฟ้าบป่านี่นะครับอ้าวเทคโนขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นพลาสติกครับแต่ว่าเป็นพลาสติกที่มีความตั้งใจที่ทำให้ดูพรีเมียม แม้ว่าจะไม่ได้พรีเมียมเหมือนกับ flagship ราคาหลายหมื่น แต่ก็ทำเป็น glossy ไล่เฉดสีนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ใช้ดีไซน์กล้องแบบไหน แบบทรงกลม 4 กล้องอยู่ในทรงกลมกึ่งกลางเครื่องนี้นะครับ ด้านใต้นี่เป็น finger scan อุ้ยกำลัง in trend เลย in trend เนี่ยเขาต้องใต้จอ แต่อันเนี้ย 3,990 ฝังไว้ใต้จอไม่ไหวจริงๆ ก็ใช้วิธีการคือแตะหลังเครื่อง ผมจะให้คุณผู้ชมดูความเร็วในการสแกนนะผมจะทำการแตะนิ้วและผมจะบอกว่าแตะเมื่อไหร่นะครับ แตะ นี่ เอาอีกทีนะฮะ ผมจะปิดนะครับ ปิดอีกทีนะฮะ ฟึบ แตะ นี่ฮะ ไวอย่างนี้เลย และ enroll หน้าไว้นะครับ Face ID ฟึบ เปิดเลย นี่ เอาใหม่นะ ปิดปุ๊บ เปิด enroll face ปุ๊บ เปิดเลย ค่อนข้างไวครับ เอาความรู้สึกแรกที่ผมมีกับมันเลยนะครับ ไม่ได้แย่นะครับ จอใหญ่อยู่ครับ เป็นจอชนิด LCD 6.8 นิ้ว วัดมุมทะแยงนะครับ แล้วก็เป็นจอชนิด HD Plus ความละเอียดให้อยู่ 720 คูณ 1640 พิกเซลน่าส่วนด้านความสว่างนี่ บางคนบอก LCD มันหม่นนะ ให้ความสว่างมาถึง 480 nit โอ้ย ไม่นิดแล้วมั้ง เอาเป็นว่าเจาะรู punch hole กับกล้องหน้ามานะครับ ก็คือกล้องรูเข็มที่ให้คุณได้ส่องหน้าส่องตาถ่ายรูปเซลฟี่ได้ อยู่ตรงมุมซ้ายบนนี้นะครับ มีวงดำๆวงมาอีกวงหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมาย ในส่วนของเรื่องพิกัดน้ำหนัก อ้าว ชั่งได้เช้านี้นะเลขที่ออกท่าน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 206 กรัม เอ๊ะเดี๋ยวนะฮะ สเปคเนี่ยเขาแจ้งมา 209 อาจจะไม่ระนาบ ขออนุญาตเลื่อน นี่ ลองดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง กด set tare ก่อนปั๊บ วางใหม่พัว นี่ประมาณ โอ้ 206 กรัมจริง ๆ ก็เป็นมือถือที่น้ำหนักไม่น้อยไม่มากนะครับ อยู่กลางๆค่อนข้างดีทีนี้ในส่วนของสเปคกันบ้าง สเปคนี้นะครับ กดฟันเฟืองคุณจะเห็นหมดเลย My Phone นี่ใช้ HiOS เวอร์ชัน7 นะครับ HiOS ก็เป็นชื่อของระบบปฏิบัติการที่ครอบลงไปอยู่บนพื้นฐานของ Android 10 ในขณะที่ RAM จัดมา 4 ROM จัดมา 64 นี่คือสเปคที่จำหน่ายในเมืองไทย พร้อมถาดใส่ซิมที่สามารถเสียบ micro SD เพิ่มได้สูงสุด 128 กิกครับ ส่วนเรื่องของ CPU MediaTek Helio G70 นะครับ นี่พิมพ์นิยมเลยก็ทำความเร็วไป2 GHz ความเจ๋งก็คือว่ามันเป็น Octa Core คือ 8 แกนสมอง อันนี้จัดว่าดีครับ ส่วนแบตเตอรี่ ว้าว 5,000 มิลลิแอมจัดว่าเยอะนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวแหละครับ แบตเหลือๆ สมาร์ทโฟนราคานี้ให้สเปคตั้งขนาดนี้แล้วทำอะไรได้บ้างล่ะครับ เอาละครับ เราจะไปดูการใช้งานของแอปที่เราต้องเปิดแน่นอนอย่าง Line อ้าวคุณผู้ชม ผมให้ดูเวลาจริงในการโหลดและเปิดหน้าตาต่างๆขึ้นมาเลยนะครับ เวลาเราไถหาข้อความเร็วๆนะครับ ก็ไม่ได้หน่วงไม่ได้ lag อะไร เวลาเราเปิดข้อความของผู้คนที่คุยกัน เห็นบทสนทนาต่างๆ ก็มาได้อย่างไว หรือจะเปิดพวก Official Account ที่ประเภทโหลดรูป ก็ใช้เวลาโหลดประมาณนี้นะครับ ก็จัดว่าไม่มากนะครับ สามารถจะเข้าถึงเนื้อหาต่างๆ ได้อย่างเต็มที่แม่นยำ ถ้าเป็น Facebook เปิดเลยพัวนี่ครับ Facebook โหลดประมาณนี้นี่นะครับ ก็ไม่ช้านะครับ ไม่ช้า ผมจะไปเร็วๆให้นะครับ ไม่ได้เป็นโหมดจอนุ่มเนอะจอ 60 Hz ปกตินี่แหละ แต่ก็ถือว่าวิ่งได้ค่อนข้างไวอยู่นะครับ ในรูปแบบของการไถเร็วๆ หรือไถผ่านในการดูข้อความเข้า Lazada Shopee อันนี้ search ผลไวอยู่แล้ว อันนี้เรื่องปกติขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เรามีนะครับ ส่วนที่ต้องบอกข้อจำกัดนิดนึงคือ YouTube นะ YouTube ปัจจุบันเนี่ยไป 4K 8K ก็มีให้เห็น แต่จอนี้ HD Plus ฉะนั้นรองรับสูงสุดที่ 720p นะครับ จะไม่ได้ไฟล์วิดีโอที่มากไปกว่านี้ ฉะนั้นในมุมมองของการใช้งาน YouTube คุณก็คมชัดอยู่ในจอของมันเองนี่นะครับ ผมก็กดแนวนอนฟึบ ประมวลผลเร็วครับ ไม่ได้ประมวลผลช้าเลย มาทดสอบเรื่องของ Bluetooth กันบ้างนะครับ จะบอกว่า Spark 6 นี่มี Bluetooth Audio ที่บ้าพลังอย่างมากนี่ฮะ ให้ดูคอนเซปต์ก่อนเขาใช้คำว่า Share Music Share Happiness ก็คือคอนเซปต์ของการ Sync the Vibe ความหมายคือว่าคุณสามารถต่อเสียงเพลงจากแหล่งกำเนิดแหล่งเดียวคือเครื่องสมาร์ทโฟนเนี่ย ไปสู่ 4 Audio Device ครับ โอ้โห นี่ฮะ 1 2 3 4 ตัว โอ้โห แถมยังเซตได้อีกนะครับ Multi Bluetooth Audio นี่แยกเซตเพื่อดู delay อะไรต่างๆ ได้เลย เอางี้ ผม play เลยแล้วกันนะครับ Play จาก Marshall ก่อนไป ปึ้ง โอ้ นี่ครับ เสียงออกนะฮะ และผมฟัง headphone ของ Sennheiser ด้วย เสียงออกครับ นี่ เสียงออกอยู่นะ เสียงออกอยู่นะ นี่ได้ยินนะ แล้วก็หูฟังจาก Sony นี่ได้ยินอยู่ นี่ได้ยินอยู่ครับ ได้ยินอยู่นะครับ นี่ส่วนหูฟังของ Tecno เองนะครับ มีเหมือนกัน ตั้งชื่อว่า Tecno HiPods H2 นะครับ นี่ก็อยู่ทางด้านนี้ ผมลองเสียบดู มีนี่ มีเสียงหยุดบ้างนะฮะ เนี่ย มา เสียงมาไม่เต็ม ต้องบอกแบบนี้ครับ ในเว็บไซต์ของ techno-mobile.com เนี่ยเขาก็อธิบายไว้ชัดเจนนะว่า ความสามารถในการเชื่อมต่อ 4 ออกพร้อมกันเนี่ยมีเลย แต่การหวังผลเลิศจะเกิดขึ้น 3 ครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็น 3 อุปกรณ์ ผมจะลอง drop สักอันหนึ่งนะ ผมเอาตัว Sony ออกแล้วกัน นี่ผมเอาตัว Sony ออกก่อนนะครับ นี่ผมจะปิด Sony ไปเนาะdisconnect ไปพัวนี่นะครับ เดี๋ยวดูด้วยว่าเสียงมันดีขึ้นไหมนะครับ นี่นะครับ โอ้ เสียงดีขึ้นจริง นี่ขนาดใส่หัวเดียวนะ รู้สึกเลย เสียงมันแน่นขึ้นเลย คือจำเป็นที่จะต้องใช้ bandwidth ครับที่มากพอนะครับ 4 device ได้หวังผลเลิศที่ 3 ครับ นี่เสียงค่อนข้างดีชัดเลยล่ะ โอ้ ส่วนเรื่องของ Wi-Fi นะครับ ก็มีมาให้ 2 คลื่นทั้ง Wi-Fi 2004 นะฮะกับ Wi-Fi 5 กิกนะครับ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ก็เป็นคลื่นทั่วไป ใครๆก็ใช้กัน ส่วน 5 กิกะเฮิรตซ์ก็ถนนโปร่งโล่งสบายหน่อย ส่วนการปล่อย Wi-Fi Hotspot ก็ปล่อยได้ถึง 2 คลื่นให้เลือกนะครับ คุณจะปล่อยไปเป็น Hotspot 2.4 หรือ 5 กิกก็ย่อมได้ครับว้าแต่เป็น Wi-Fi 5 นะ ฟังเสียงฟังการเชื่อมต่อไร้สายไปแล้ว ไปดูฐานใต้เครื่องกันบ้าง คุณผู้ชมดูน้ำตาจีไหล ตรงกึ่งกลางเนี่ยเป็น Micro USB 2.0 นะครับ แม้ไม่ใช่ USB-C แต่สิ่งที่มาด้วยก็คือหูฟัง 3.5 มิลนะครับ ว้าว สุดยอดเลย เอามาค้นกล่องดูกันหน่อยสิ แถมหูฟังหรือเปล่า นอกจากให้พอร์ตรูมาแล้วยังคงให้หูฟังแถมมาด้วยนะครับ นี่เป็นหูฟังสาย อันนี้ก็เป็นแนว small talk นะครับ เอาไว้ฟังเพลงกับ แจ็ค phone out ที่คุณชอบสำหรับการใส่ headphone หรือว่าจะลักษณะเป็น small talk ก็ได้อู้เลยรู้สึกว่าปลั๊กที่แถมมาด้วยก็วัสดุดีนะครับ นี่ TECNO Mobile นะครับ วัสดุเป็นสีขาวนะครับ ดูพรีเมียมดีเหมือนกัน ฝั่งของนี่ฮะ ฝั่งของตัว insert SIM มาลองดูซิถาดรูอยู่ไหนเอ่ย นี่มันรูไม้นะ รูถาดจะอยู่ทางด้านซ้ายนี่ครับเอากดเลยฟวบนี่ครับ ถาดใส่ซิมมีมา 2 พร้อมแยกต่างหากกับ Micro SD card นะครับ อันนี้สูงสุดได้ 128 กิกก็เป็นสาเหตุที่คอนเซปต์ 6 Upgrade ที่หมายถึงว่า Spark 6 เนี่ยมีความสามารถเรื่องความจุเยอะเนี่ย คุณเอา 128 กิก Micro SD มาใส่ได้ ไม่รวมกับถาดใส่ซิมอื่นนะครับ ซึ่งแน่นอนมีอยู่ 2 ถาดซิม เป็นซิม 4G ทั้งคู่ ทั้งนี้ไม่ใช่ 5G ณวันนี้ แต่ถามจริงๆ ใครใช้ 5G แล้วรู้สึกแพ็กเกจหมดไวบ้าง นี่ครับ คุณถอยมาใช้ 4G สบายใจกว่าเยอะ เพราะเอาจริงๆ ถ้าอินเทอร์เน็ตพื้นฐานทั่วไป 4G พออยู่นะครับ เอาละครับ ในมุมของการเล่นเกม สมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับ เป็นมือถือที่ทาง TECNO Mobile Thailand เนี่ยพยายามจะขายคอนเซปต์กับเกมเมอร์นะครับ จึงใช้คำว่าเป็นสมาร์ทโฟนเพื่อเกมเมอร์ผู้มีงบประมาณจำกัด <laughs> โอ้โหอ้าว ต้อง test ครับ วันนี้นะครับ ด้วยคอนเซปต์เป็นแบบนี้ผมใช้ 3 เกมฮิตนะวันนี้ที่ยังไงคนเล่นเกมบนมือถือจะต้องเล่นแน่นอน 1 LOL ตัวใหม่ Wild Rift นะ2 PUBG แล้วก็ 3 นี่เลยครับ Genshin Impact Arena <laughs> กำลังฮิตเลยทีเดียว เป็นเกมจีนหน้าละไม้ญี่ปุ่นมาก ๆ นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบกันทีละเกมเลยครับ เริ่มกันตั้งแต่เกม LoL Wild Rift เลยครับก็เป็นเกมแนว MOBA ตัวล่าสุดนะครับ ใช้เวลาในการเปิดเกมอยู่ที่ 18 วินาที อันนี้เราเริ่มนับหลังจากชื่อแบรนด์ขึ้นสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วงการโหลด เราตั้ง Resolution หรือค่าความละเอียดไว้ที่ High ส่วน Frame Rate เนี่ยเราก็ตั้งไว้ที่ High ส่วน Model Quality เราได้ที่ Medium นะครับ ก็เรียกได้ว่าพอเลือกโหมดประมาณนี้เล่นลื่นไหลไม่มีสะดุด สายตีป้อมผมว่าชอบ ส่วนเกม PUBG Mobile นะครับ ก็ใช้เวลาในการเปิดเกมทั้งสิ้น 23 วินาที เราทดสอบกันโดยการปรับระดับกราฟิกระดับ HD ก็ยังสามารถปรับ frame rate ได้ในระดับ High แล้วก็ให้ภาพออกมาลื่นไหลได้ดีครับ ส่วนสุดท้ายครับ เราไปทดสอบเกมที่เรียกว่ากำลังฮิตสุด ๆ เลยล่ะ Genshin Impact อันนี้เป็นเกมแนว Open World นะครับ ก็คือเปิดโลกกราฟิกสูงมาก ๆ เลยล่ะสำหรับเกมบนมือถือ อันนี้ใช้เวลาเปิดเกมอยู่ที่ 1 นาที 6 วินาที ซึ่งการทดสอบการเล่นเกมนี้ในระดับ low setting ถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ระหว่างการเล่นเกมยังแอบมี frame rate ตกบ้าง ในกรณีที่เข้าสู่ช่วงการสาดใส่อาวุธนะครับ ซึ่งเกมนี้จะไม่ work ถ้าเราปรับเป็น high setting ต้องเล่นใน low setting ครับ ส่วนจุดที่ต้องพูดถึงแบบชื่นชมเลยนะครับ ก็คือระบบระบายความร้อนของ Spark 6 นี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยแหละครับ สามารถจะเล่นเกมได้ยาวนานโดยที่เครื่องร้อนขึ้นเพียงเล็กน้อย และแบตเตอรี่ก็ค่อนข้างจะอึดนะครับ 5,000 มิลลิแอมป์แม่ เราทดสอบเล่นเกมยาวๆ 1 ชั่วโมงเต็มอิ่ม แบตเตอรี่ลดไปเพียง 25%เท่านั้น ก็ถือว่าตอบโจทย์เกมเมอร์สายเล่นเกมยาวๆ ได้เป็นอย่างดีครับ แม่มา ส่วนอีกจุดที่น่าทึ่งกับมือถือราคา 3,990 นะครับ ย้ำอีกครั้งมีกล้องมา 4 ตัวครับ Quad Camera คุณผู้ชมครับ ดูในวงทรงกลมนี้นะครับ ก็เป็นการบรรจุกล้อง 4 เลนส์ไว้ เลนส์หลักอยู่ตรงกลางสุดเลย อันนี้ 16 ล้านพิกเซล f-stop 1.8 ส่วนเลนส์ macro นะครับ ถ่ายใกล้ อันนี้ f-stop 2.4 2 ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์บนและเลนส์ขวานะครับ อันนี้เป็นเลนส์พิเศษ อันนี้เป็นเลนส์ bokeh อยู่ด้านบนทำหน้าชัดหลังเบลอ วัดระยะไว้ง่าย แล้วก็เลนส์ด้านซ้าย อันนี้ยังไม่เคยเห็นจากมือถือไหนมาก่อน คือเลนส์ AI Camera เอาไว้ช่วยประมวลผลเกี่ยวกับรูปที่ต้องการใช้ปัญญาประดิษฐ์นะครับโอ้น่าสนใจ ส่วนแฟลชคุณผู้ชมฮะ แฟลชนี้ยัดมา 4 เม็ดนะครับ อยู่ด้านในแฟลชใหญ่นี้ ฉะนั้นแสงก็วูบวาบพอสมควร โดยภาพรวมชุดกล้องนี้จะถูกเรียกว่า AI Quad Camera ให้มาขนาดนี้ แม้ไม่มีกล้องมุมกว้าง แม้ไม่มีกล้องซูมแบบ tele แต่ถือว่าคุ้มครับ ถ่ายแล้วจะดูดีหน้าผุดผ่องเป็นยองใยขนาดไหน ฮ่าอย่าใช้ test กับใบหน้าผมเลย ไป test กับใบหน้าของน้องนาวลิมกันเลยดีกว่า เอา go กล้องของ Spark 6 จะไม่มีโหมดปกตินะครับ เปิดมาถ่ายปั๊บก็เข้าโหมด AI Camera โดยอัตโนมัติเลย สามารถจะตรวจจับได้ว่าภาพที่ถ่ายเป็นภาพอะไร เช่นภาพนี้ถ่ายบนถนน ภาพนี้เป็นดอกไม้ และถ้าเราเอากล้องไปจับใบหน้าคนเมื่อไหร่ Spark 6 ก็จะทำการปรับเป็นโหมด Portrait ให้โดยทันทีครับ นอกจากนี้ยังมี Beauty Mode สามารถจะถ่ายภาพคนให้ดูสวยขึ้น ให้ดูตัวเล็กลง ใบหน้าเรียวขึ้น หรือจะเป็นโหมด Bokeh ทำให้ภาพหน้าชัดหลังเบลอได้อย่างน่าสนใจ พร้อม AR Shot สามารถจะแต่งเติมคนที่ถูกถ่ายด้วยกราฟิก AR แบบน่ารักน่ารักให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ส่วนการถ่ายคลิปวิดีโอก็ทำสูงสุดได้ที่ความละเอียด 2K แบบ 30 เฟรมต่อวินาที ก็ได้คลิปมาแสดงผลกันแบบนี้บนหน้าจอให้คุณผู้ชมดูสดเลยครับ แถมยังสามารถจะถ่ายวิดีโอด้วยโหมด Beauty หรือโหมด AR Shot ทำได้เช่นเดียวกัน ซึ่งหากใครไม่ชอบหน้าเนียนมากก็ต้องเลือกระดับที่1แล้วครับ เพราะว่าถ้าจะปิดไปเลยเนี่ยไม่มี แต่สามารถให้ AI ตัดสินใจให้ หรือจะให้เป็น Beauty ระดับ 1 2 หรือ 3 เต็ม Max กันเลยทีเดียว AI Body Shaping โอ้โห อันนี้สาวอวบหรือคนอ้วนอาจจะชอบเลยล่ะครับ ก็คือสามารถจะปรับแต่งร่างกายของเราให้ดูสวยงามขึ้นได้โดยไม่ต้องออกกำลังกาย <laughs> โอ้ย ออกเถอะ ส่วนกล้องหน้าครับให้รายละเอียดมา 8 ล้านพิกเซล ก็ถือว่าเป็นกล้องถ่ายเซลฟี่ที่ให้ภาพระดับดี โดยกล้องหน้านอกจากจะมีโหมด Bokeh หน้าชัดหลังเบลอมาแล้ว รวมไปถึงสามารถถ่ายคลิปได้ที่ความละเอียดสูงสุด 2K 30 เฟรมต่อวินาที เช่นเดียวกันกับกล้องหลังเลยครับ และใครก็ตามที่อยากรู้ว่าสมาร์ทโฟนรับเสียงได้ดียังไง อ้าว ฟังเสียงของน้องนาวลิมที่บันทึกสดจากกล้องกันเลยครับ
โดยเราใช้กล้องมือถือของ TECNO Mobile Spark 6เนี่ยแหละค่ะในการมาบันทึกความทรงจำของพวกเรานะคะ
ส่วนการทดสอบประสิทธิภาพเพื่อให้ได้ผลคะแนนออกมานะครับ แน่นอนครับเราต้องรบกวนไตรมิตร 3 แอปที่จะช่วยพิสูจน์ประสิทธิภาพของตัวมันได้โดยตรงเลยละครับ เราเริ่มต้นทดสอบกราฟิกหนัก ๆ ด้วย 3D Mark ครับ โหมดล่าสุดอย่าง Wildlife นะโหมดนี้ Stress Test นะครับ เปิดรันต่อเนื่องจัดเต็ม 20 นาทีไม่พักกันเลย อันนี้ได้ผลคะแนนรอบสูงสุดอยู่ที่ 587 คะแนน และรอบต่ำสุด 580 คะแนน ถึงแม้เลขคะแนนจะฟังดูน้อยเมื่อเทียบกับมือถือ flagship ราคาแพง แต่คะแนนที่ออกมาในการทดสอบหลายครั้งต่อเนื่องค่อนข้างนิ่ง ไม่สวิง ไม่วูบวาบครับว่าง่ายๆส่วนการทดสอบประสิทธิภาพ CPU ทางเลือกอย่าง MediaTek Helio G70 ตัวนี้ เราทดสอบผ่านโปรแกรม Geekbench 5 ได้ผลคะแนนแบบ Single Core 381 คะแนน และแบบ Multi Core เพราะชิป CPU ตัวนี้ 8 แกนสมองเลยนะครับ 1,310 คะแนนสำหรับการทดสอบความเร็วในการเขียนอ่านข้อมูลผ่านแอป ก็ใช้ Android Bench วัดออกมาได้ 317 เมกะไบต์ต่อวินาทีสำหรับด้านการอ่าน และด้านการเขียนก็คือ 183 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ทีนี้มาถึงจุดสังเกตนะครับที่เราจะให้ไว้อย่างจริงจังเลยทีเดียว <laughs> คุณกำลังมองอะไรอยู่ครับ บางคนมอง 3.5 มิลอ้าวข้ามช็อตไปเถอะ มาดูเรื่องของพอร์ตครับ เนื่องจากมือถือนี้เป็นมือถือที่ออกมาในสไตล์ราคาคุ้มค่านะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ USB-C พอร์ตการชาร์จและเชื่อมต่อที่ถือว่าเป็นแห่งยุคสมัย วันนี้เรายังคงได้ Micro USB 2.0 กับเครื่อง TECNO Mobile Spark 6 ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยพอร์ตที่ให้มาเมื่อเชื่อมต่อแล้ว อันนี้ไม่ใช่ชาร์จเร็วอย่างแน่นอน และเป็นไปไม่ได้เลยกับพอร์ตแบบ Micro USB เดิมแบบนี้นะครับ ดูจากกำลังไฟ 5V 2A ก็คือ 10 วัตต์ ฉะนั้นเนี่ยถ้าชาร์จอันนี้ก็จะเป็น normal charge นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น fast charge เนี่ยมันต้องประมาณ 20 วัตต์ขึ้นไป เดี๋ยวนี้มากสุด 65 วัตต์เนาะ ฉะนั้นเนี่ยการชาร์จก็อาจจะใช้เวลาเกิน 2 ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็มตั้งแต่0ถึง100นะครับ เรื่องการทดสอบการชาร์จเราไม่ได้ให้เวลากับมันมากนัก แต่เราได้ให้เวลากับการถือใช้หลายวัน เราก็พบว่าแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมที่ให้มาอย่างใหญ่เนี่ยยังไงก็ไม่หมดนะครับในแต่ละวันนี่ก็เป็นเรื่องดี ส่วนอีกเรื่องก็เรื่องของสเปคจอนี่แหละครับ เนื่องจาก TECNO Mobile ต้องการจะให้มาก ๆ คือจอกว้างถึง 6.8 นิ้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เลือกใช้เทคโนโลยีใหม่ ใช้เทคโนโลยี LCD เดิมนั่นแหละ Liquid Crystal Display นะจะไม่ใช่ AMOLED OLED Super AMOLED ที่ทุกคนตื่นตากับมือถือ flagship ราคาหลายหมื่น แต่ว่าเมื่อเร่งสีสันนะครับสุดแล้วนะครับ เอาจริง ๆ บอกเลยไม่ได้แย่นะครับ อันนี้ดูจากสายตาที่เราเห็นจากมันเนี่ย ก็ถือว่าเป็น LCD ที่ทำหน้าที่ขับสีออกมาได้ดีพอสมควรเท่าที่ตัวมันทำได้ครับ รีวิวดีๆต้องมี บอกไปแล้วบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว 3,990 บาท คือราคาอัศจรรย์จริง ๆ นะครับ กับสิ่งที่เห็นและเป็นอยู่ ณ เวลานี้ TECNO Mobile Thailand ต้องการที่จะทำตลาดนะครับ แบรนด์ใหม่นี้ในรุ่น Spark 6 อย่างมาก ฉะนั้นเนี่ยวางจำหน่ายเนี่ยราคาไม่ถึง 4,000 และจัดมา 4 สีเลยนะครับ สีที่ผมถือรีวิววันนี้เป็นสีดำเรียกว่า Comet Black นะครับ และยังมีอีก 3 สีสดใส อย่างสีฟ้าก็เรียกว่า Ocean Blue สีม่วงเขาเรียกว่า Misty Violet แล้วก็สีส้มจัดไป Dynamic Orange นะครับ สีสีจะมีให้เลือกพร้อมการวางจำหน่ายที่เราคงต้องจับตาดู ว่า TECNO Mobile Thailand จะเริ่มวางจำหน่ายเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ซึ่งเมื่อจัดจำหน่ายแล้วก็จะผ่านตัวแทนจำหน่ายของ Synnex ทั่วประเทศไทย และก็ช่องทางออนไลน์นะครับ ฝากเพจไว้นิดนึงครับ จิ้มกดติดตามไว้เพราะว่ามือถือแบรนด์นี้ ผมคาดว่าน่าจะมาแรงมากๆ เนื่องจากการตั้งราคาที่เร้าใจจริงๆ TECNO Mobile Thailand นะครับ เข้าไปเลือกดูกันได้ ในขณะที่คำแนะนำจากแบไต๋ที่อยากจะบอกคุณคือ มือถือในราคาแบบนี้คุณภาพแบบนี้ ปกติ Android ราคาถูกไปเนี่ยมันจะเกเรหน่อยนะครับ ความหมายคือกดแล้วมันจะไม่ค่อยไป แต่อันนี้เราทดสอบใช้งานจริงแล้วเราค้นพบว่าพฤติกรรมดีครับ ค่อนข้างติดนิ้วตามความต้องการอยู่พอสมควร ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่จะซื้อมือถือเครื่องแรกให้บุตรหลานนะซึ่งอายุเกิน 13 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยถือครองรับผิดชอบได้เนี่ยจัด Spark 6 ได้ หรือคนทำงานลูกๆที่โตกว่าจะซื้อให้กับพ่อแม่สูงวัยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีมากๆนะเวลานี้จำชื่อแบรนด์ไว้อีกทีนะครับ TECNO Mobile ภายใต้ชื่อรุ่น Spark 6